สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้ก็มาในเมนูลูกตาลลอยแก้วค่ะ ก็เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆ พร้อมที่จะรับประทานนะคะ มีความเย็นนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นน้ำแข็งลงไปก็ได้ค่ะ ทำง่ายแล้วก็ไม่ยากเลยค่ะ เหมาะกับอากาศร้อนมากๆเลยค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบนะคะ อย่างแรกก็คือลูกตาล เราซื้อมาหนึ่งถุงค่ะ แต่เรายังไม่ได้เอามาทำนะคะ เราเอาไปฟรีซไปแช่เขาให้แข็งประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเขาไปแช่ในน้ำ แช่เพื่ออะไร เอาไปแข็งฟรีซเพื่ออะไร เพื่อที่เปลือกเขาจะได้แกะได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ปกตินะคะ เราต้องใช้มีดค่อยๆปอก แต่เทคนิคนี้ค่ะ นำไปฟรีซแล้วก็แข็งเอามาแช่น้ำนะคะ เปลือกเขาจะปอกได้ง่ายแบบนี้เลย ประหยัดเวลาในการปอกมากยิ่งขึ้นค่ะ เราก็จะทำการปอกเปลือกของลูกตาลให้หมดก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะตัดภาพมาที่ปอกลูกตาลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ทั้งหมดหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นลูกตาลกัน ก็หั่นในลักษณะที่เป็นแบบนี้นะนะคะ หั่นซอยให้เป็นบางๆค่ะ หั่นครบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้มาเท่านี้ค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปกันค่ะ เราจะใช้เป็นใบเตยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาว แล้วก็มาถึงขั้นตอนของวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งหม้อใส่น้ำลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบเตยลงไป น้ำเดือดจัดๆแล้วค่ะ เราก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ความหวานนี่เพื่อนๆก็กะเอาตามที่ตัวเองชอบเลยนะคะ หวานมากหวานน้อย หรือถ้าใครจะใส่หวานเยอะๆ เพื่อที่จะเวลาไปใส่น้ำแข็งในตอนท้ายเพื่อความพอดีก็ได้ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการใส่ลูกตาลลงไป ที่จริงนะคะ ลูกตาลเนี่ยบางที่เขาก็อาจจะเรียกว่าลอนตาลค่ะ ก็จะมีเรียกได้สองแบบคือลูกตาลกับลอนตาลนะคะ ค่ะขั้นตอนนี้ค่ะเราจะต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะเดือด พอเขาเดือดขึ้นมาเนี่ยมันจะเริ่มมีฟองขึ้นมานะคะ ให้เราค่อยๆช้อนฟองออกให้หมดค่ะ แล้วก็ต้มไปอีกสักพักหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็ตัก อ่า ลอนตาลลอยแก้วนะคะ ใส่ลงในถ้วย แต่ที่เราตักนี้เราได้นำไปแช่เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ลอนตาลของเราก็จะเย็นพร้อมที่จะรับประทาน นี่แหละค่ะเพื่อนๆก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ กับเมนูลูกตาลลอยแก้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชมคลิปจบเรียบร้อย หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปค่ะ สำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ